สวัสดีค่ะ มาเอาฟืนอยู่ข้างบ้านเด้อมาเอาฟืนน้ำตาลเอาบ่ นานเนี่ยต้องดังไฟฟืน หน้าฝนก็ดังทาน
มันอีกเลย
ฟืนน้ำกันเด้อ เอาบ่
พอแล้วไว้หันละคุณหันไปทางหลังคุณที่สับดอกกัน หมูยังมาทายซื้อยายมัน เอาไปย้ายเท่ากับพอ เปิดน้ำใส่ต้นบักมี่พี่น้องค่ะ เพราะว่า ต้นบักมี่เก่ามันตาย งาไม้กำลังขึ้นงาม ก็เลยเปิดน้ำใส่ กำลังดอกขึ้นเต็มยี่หมูจัด
ดอกหยัง
ดอกนี่
ไหน
นี่ มีแต่ดอกมะมีตอนนี้
ดอกเป็นเนี่ยยังไงครับ
เอ้า ไม่เคยเห็นดอกบักมี่ติเจ๊
เยอะ
บุ้ย
ดอกนั่นเลยมันก็สิเป็นหอมเป็นหยัง
เออก็นั่นล่ะมันก็เป็นดอกมา <laughs> โอ้ย
ไม่ มันก็ไม่เคยเห็นดอกแบบนี้
อุ้ยยอดปากเกษตรหมูน้องเปิ้ลมาเก็บเอายอดเกษตรกินกับเปิ้ลนะ
ใช่พ่นละผุหมดละ เดี๋ยวมองหนึ่งเขาจะกี้ก็ได้
อย่างคุณยอดเกษตรตัดลงงามๆไปเก็บมาไว้จะกินกับเปิ้ลไปก็อีโมง
ดวงตาของก้นหากมันขึ้นกันโป่งขึ้นอีก
หลายโพด ยาวซุ้มมีเพียคุณไปเก็บยอดเกษตรแดงๆไป แบกไป ค่ะคอทำงาน ตอนเช้า เก็บฟืนน้อยให้ยายบัว เอาวางเอาเอาเอาไว้ข้างต้นคอยเด้อ อันหอมอีน้ำหอมเอาขวดห้อยนั่น บรรยากาศตอนเช้าเช้าโอ้มื้อเช้าดิตื่นมาแต่ตีห้าพี่น้องค่ะ ตื่นมาแต่ตีห้าหมอกเต็มเลย
หมอกแห้งโพด
ไม่หมอกโอ้ยฮ้อน เย็นหนาวว่าคันได้พอขาค่อยฮ้อนแล้ว ฮ้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตนกำลังดึงน้ำใช้ต้นกล้วยกับต้นบักมี่ โอ๊ย
ไลออนกับไลซอนวันนั้นอยู่พู้น
ต้นร้อยรอบเราประมาณ หยาบคัก
บ่มาจักเที่ย จนกว่าว่าสิมาเอง
นั่น
เอิ้นเราก็บ่ เอิ้น เราเอิ้นจั่งใดก็บ่มา เอาขนมล่อก็บ่มา
โอเคพอแล้วค่ะเอาไปกินกับป่น
ย
หวานหวานนี่ยอดเกษตรไง กินกับป่น ก็เป็นเพียติโน ยายทางตาบอด
เพลี้ย เพลี้ยอันตัวดำดำน่ะเหรอ
ตัวเขาเออเออหมดแดงกัดขี้แห่คน ตัวขาวๆแล้วนะ
บ่รู้จักเด้อ บ่แม่นบ่นั่นขาวขาวนั่น
ขาวๆมันที่ ไหนอ่ะ ก็เป็นดอก หรือเป็นอยู่
นี่อะ โอ้ น้ำ น้ำ นี่แหมขาวขาวน้อยน้อยนี่
นี่แหละเขาเอิ้นเพี้ยนี่นี่นี่จังซี่เขาเอิ้นเพี้ยนี่จำไว้นะคะ จำไว้ค่ะ อันนี้เขาเขาเอิ้นเพี้ยนะลูก ไป ได้หลายแล้วน้องเปิ้ลก็เก็บแล้วพี่น้องตำป่นมื้อนี้ตำป่นค่ะตำป่นยายบัวว่ายี่ใส่อีก
อันนี้ตามพื้นใช่ไหมคะ มัน มันจะใหญ่ไหมหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้
บ่ให้มันใหญ่ลูกบ่ให้มันใหญ่ มันหกค่ะมันหก
อืม
ตามพื้นก็ไม่เป็นตะขี้เดียดหรอกค่ะ คือชีวิตแผลมานางเงียวหรอกติ เก่งป่านนั้นก็ปล่อยให้นางเงียวรถ หอมหอม หอมหอม กินกับป่น โอ้ยยอดหักเลย ไป ไปหา
แต่ว่าหมากเสียมมันสิอยู่ไสเห็นแตะด้ามมันนั่น
ไปซื้อให้ไหมแล้วเอ๊ะ
เอา
ที่มาคอยงุ้มหาหมากเสียมคอยจะได้ไปดูหมอหาเอาดิมัน สิบปีมานี้ชาติก็ถามหาเทียหนึ่ง
บ่เดี๋ยวนี้ได้ปลูกกันนี่อยู่เนี่ย
แต่เบิ่งละปลูก
โอ้ยตั้งแต่ใดนี่ได้ของกะว่านบักพริกน้อย
เจ๊ เจ๊ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เจ๊
อันนี้ก็สิดึงออกไปหันพุ่นน่ะหัวที่เมียนขึ้น
หัวที่มินขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นอยู่นี่แหละมันบ่ตายดอก
สิไปกู้ ปลูกไหม
เอามันขึ้นเพียว เอาดินมาถมหน้ามันเพราะให้มันนั่น พอหัวมันบ่พ้นมันก็งามตัว
เอาไปในบ้านเมื่อใดวะนี่ก้อนมือนึงมันสิเห็นรถแก้ดินอยู่
อันนี้บักหูดหวานนะคะ อันนี้บักหูดหวาน คุณมีต้นไม้ใหญ่ๆ
บักหูด
ต้นมะกรูดหวาน
นี่ตาม
ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะน้ำบ่ทันได้อาบตื่นขึ้นหาเห็ดแต่เวียก ตื่นขึ้นต้องทำเวียกก่อน
โอ้โอ้
ใช่แล้วหลานค่อย อะไร ได้เยอะแล้วจ้า พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพา ตำป่นเนาะค่ะนะกินกับยอดเกษตรปลาหมูจาดเอาไปล้างแช่น้ำนะคะ เอาขวดใส่ถุงค่ะ หลายนาทีก็ปิดคลิปเลย
เริ่มแต่พอยังมีเขียนไว้ พอยังมีแล้วก็บักดี
มันบ่ได้มีแค่นี้ยายอันที่เฮ็ดไว้ยังว่า
บ่เขาก็ตายอีกแหม่
ก็นั่นล่ะ อันที่เฮ็ดไว้มันก็นั่นเจ้าบ่ไล่
จ้า
คนเจ้าก็บ่ไล่เห็นบ่ เจ้าก็มีผู้เจ้าก็บ่ไล่
นั่นล่ะบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเขียนเนาะเขาเขียนไว้นะ มันบ่ได้สูงจ้ะ
โอ้มันก็บ่ได้สวยเลย
เก้าเทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบกันเด้
นี่เราจะบ่ได้เรียน
เขาบ่เขียนเขาก็หลง
หลงเหมือนคนที่ซื้อเริ่มก็ไม่ซื้อ
มันเขียน
แล้วไม่รอไม่มีเห็น
บักบี้เด้
นี่จ้า
บักบี้
ดีกันจ้า
อันนั้นล่ะ พ่อใหญ่อันนั้นก่อนพ่อใหญ่มีก่อน พ่อใหญ่มีแล้วจังแม่นบักบี้
ยายมันคือชายคนนี้ซื้อ
เอาบ่เริ่มไต่ไหมนี่นะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องจัสมินนำแหน่เด้อจ้า น้องจัดเมียหลายขอตัวไปพักก่อนจ้า น้องจัดจั่งสิเฮ็ดเวียกต่อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย